อย่างนั้นมัน
เขาคงไม่ได้มาเลี้ยงหรอก
เขารู้หรือเปล่าหรอกว่ามัน
ไม่ใช่หรอกเขาคงเลี้ยงแบบมา
มันคงมาเองแหละ
ให้อาหารมันเฉย
ก็ให้
ก็เหมือนที่มาให้ โกเซียกินข้าวหมาเหมือนกันแหละ
ใช่เหรอ
ก็มากินข้าวบ้าน
น้ำมันเดินเข้ามาในบ้านเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้ตัวนี้ตัวเล็ก
อ๋อที่ออกจากห้องน้ำอะเหรอ ท่อหลังบ้านเหรอ
นี่เราถ่ายวิดีโอ
ๆ
กลัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่เคยโดนกัด
แล้วมึงแล้วถ้ามึงโดนมึงจะกลัวปะล่ะ
วันวันหลังถ้ามันเวลามันกัดเลิฟด้วยเราก็กัดอยู่เลย
อืม
มันก็จะกลัว
สู้กับมันเลย
เอาเริ่มอ่ะให้ดู
เฮ้ยมันกินไม่ได้ท้องเสีย
เค็มหรือน้ำจิ้มเค็ม
ไอ้นี่เค็มเนาะ
ทำไมกินไม่ได้
นี่พันท้ายนรสิงห์ไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่นี่นี่
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้พันท้าย
อืม
อันนั้นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็แถมมา
หมูเออหมูกระทะ
เอาแล้วอย่างเกี้ยเลย
น้ำจิ้มหมูกระทะมันต้องมาบีบ
เจ๊หมวยกินข้าวเถอะเจ๊หมวย
อีชอบกินเงียบเงียบกินไปถึงเวลาก็ลงมาเองอ่ะ